ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อในตอนแลงๆไฟก็บ่แจ้งพี่น้องเอ้ยจักเป็นจั่งใดดอก มาตามสัญญาพี่น้องเฮ้ยผมก็กินข้าวกินน้ำก็มาอยู่เข้ากะพี่น้องคือเก่าอาชีพหลักก็คือเป็นรอปอภอพี่น้องมาตามสัญญาเนาะมื้อมื้อวานก็ลงคลิปเอ่อสูตรดั้งเดิมไปเนาะมื้อนี้ก็สิมาตามต่อสี่คู่บนล่างเนาะพี่น้องก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง มันเป็นเลขตัวเก่าแหมพี่น้องเฮาสิเฮ็ดจั่งใดสิว่าจั่งใดจักสิเข้าจักสิถูกจักสิผิดเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นเลขตัวเก่าบางอย่างมันก็มีหกบางอย่างนี่หกหกหลักสิบแม่นบ่พี่น้องงวดนี้ก็หกหลักสิบอีกจักสิว่าจั่งใดเพราะว่าทางสูตรเซียนนี่ก็เอาหกหลักสิบเนี่ยไปเฮ็ด มันเป็นหกหลักสิบสองงวดแล้วคือสิว่าจั่งใดจักสิว่าตัวเก่ามันสิมาบ่ล่ะพี่น้องคิดนำอยู่ มันเฮ็ดไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่าสูตรนั้นมันเคยเข้าเนาะมันก็เอาหลักสิบไปเฮ็ด มันบ่ได้เปลี่ยนแปลงหลักสิบเลยจักสิเข้าจักสิถูกจักสิผิดพี่น้องบาดนี้ เฮาก็มันมีสี่คู่เนาะ สี่คู่บนล่าง คลิปนี้เป็น เป็นสี่คู่บนล่าง ก็จักสิว่าจั่งใด มันก็เฮ็ดตามสูตรพี่น้อง ก็เอาไปไว้เปรียบเทียบเบิ่งเด้อ ไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อ มันเฮ็ดไปบ่ได้พี่น้อง มันมีเลขตัวเดียว ก็คือดึงหกลงมาเฮ็ด งวดก่อนก็ดึงหกลงมาเฮ็ด ก็ถ้ามันผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ก็เฮ็ดตามสูตร สุดวิชาแล้ว เพราะว่าอั่นสูตรอันที่มันเข้าเมื่อกี้น่ะ เอาหกมาเฮ็ด บ่ได้เอาสองมาเฮ็ด ถ้ามันเข้าก็ ถ้ามันแม่น สูตรแม่น เดินดี ก็เข้า อาจสิเข้าตัวที่เหลือก็ได้เนาะ เมื่อกี้มันมีอิหยังแหน่ ก็สิบ่เขียนน่ะพี่น้องก็เอาสิเอาตัวเก่าให้เบิ่งนั่นล่ะเนาะบ่เขียนแหละ แต่ว่าก็สิเปลี่ยนตัวเน้นให้อยู่ มันเฮ็ด เฮ็ดไปแนวอื่นไปบ่ได้พี่น้อง สิถูกสิผิดก็พิจารณาเนาะ โอ้ยบ่เปลี่ยนซ้ำแหม เปลี่ยนตั้งแต่อั่นเก้าห้าบางอย่างนี่เนาะ มันได้ตัวตัวเก่าแหมพี่น้อง มันสิแม่นอยู่บ่เลขสิมาออกตัวเก่าเนาะ <sighs> ก็หนักใจคือกันล่ะพิจารณาเอาพี่น้อง เต็มที่แล้ว อันบางอย่างนี่ก็เอาหกลงไปเฮ็ดก็จักสิว่าจั่งใดก็ยังว่าตัวเก่าคิดว่าหลายๆเซียนนี่ก็สิมีเลขตัวเก่าพี่น้องเนาะนี่ก็ลงให้ตามสูตรเนาะสิเข้าบ่เข้าก็พิจารณาเอาแต่ว่าอั่นเดี๋ยวคลิปหน้าก็สิเป็นล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องแต่ว่าล่างเปลี่ยนบ่แม่นตัวเก่า มันสิเข้าอันไหนหรือสิผิดอันไหนก็บ่รู้ เพราะว่าสูตรบนนี่มันเอาหลักสิบมาเฮ็ดพี่น้อง ก็แล้วแต่ว่า แล้วแต่สูตรไผสูตรมันก็เว้าสู่ฟังหั้นล่ะ อันนี้มันก็หกคือเก่าแหมพี่น้อง บางอย่างมันงวดก่อนมันหกสองเนาะ งวดนี้มันหกหยัง หกห้า หกห้า เก้าหกคือเก่า มันมีเท่านั้นพี่น้อง มันไปบ่ได้แล้ว ผิดก็ผิดเท่านั้นล่ะเนาะ ก็ไปเปรียบเทียบเซียนอื่นๆเนาะ ห่ามันบ่แม่น ห่ามันบ่ใช่ก็ลงไปตามนั่นล่ะ ตามระเบียบธรรมดาก็เฮ็ดให้อยู่ จักสิเข้าจักสิถูกจักสิผิด ก็เดี๋ยวว่ากัน มันได้ตัวเก่าพี่น้อง มันสิมีตัวใดก็จั่งไปเบิ่งหวยกันเนาะครับเนาะ เวลาสมควรไปเบิ่งหวยครับ ครับนี่ล่ะหวย มันเป็นใบเก่าพี่น้อง บ่ได้เขียนใหม่เดะนี่ แต่ว่ามา มาลงวันที่ โอ้ย มันสิบหกตัวนี้เนาะ โอ้ งวดเก่าก็วันที่หนึ่ง ขาถิ่มแล้วก็มาลงวันที่สิบหกเนาะพี่น้อง มันเป็นเลขตัวเก่าพี่น้อง เนี่ยก็ได้คือเก่า สี่คู่บนล่างเลยพี่น้อง เลขอิหยังก็อยู่คือเก่า เน้นมันบ่ออกบางอย่างนี่ มันสิออกงวดนี้ ก็บ่จักพี่น้อง เนาะ เลขประกบก็คือเก่า อันไหนก็คือเก่า เพราะว่ามันหลักสิบมันก็ได้หกสองงวดนี่พี่น้อง เอาแคปเอาพี่น้อง อันนี้วงกลมที่งวดเมื่อกี้มันเข้าตัวนี้ บานนี้ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ เด้อพี่น้องเด้อ เราก็ซื้อติดไว้ล่ะพี่น้อง งวดที่มันออกบางอย่างนี่ มันออกทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ หรือจั่งใด หรือสิมักมาตัวนี้ ก็บ่รู้พี่น้อง มัน มันเว้ายาก สูตรอะ มันก็เข้า มันเข้าเต็มเต็มพี่น้อง ถ้าบ่เข้าก็คือบ่เข้าเลย เน้นเนี่ย มัน เมื่อกี้เน้นเนี่ย ห้าเก้า เลขมันออกอิหยัง เก้าห้าบ่ หรือห้าเก้า บัดนี้ มันก็เหลือสิบหกกับหนึ่งเก้า มันก็บ่แน่เสมอไปดอกพี่น้อง เป็นไปได้เบิด มันก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาแคปเอาพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ก็มักอยู่ดอกหนึ่งหก หนึ่งหกนี่มักอยู่ เปลี่ยนวันที่เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ก็อยู่นี่บัดนี้มาเปลี่ยนแล้วสิบหกเด้อ เอาแคปเอาพี่น้อง ได้ส่ำนั้นล่ะ มันสิแม่นบ่แม่นก็พิจารณาเอาเนาะ มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว มันก็ได้หลักหกคือกันแคปเอาพี่น้อง พิจารณาเอาสี่คู่บนล่าง ต้องมีให้เห็นเนาะคันมันแม่นก็สิแม่นคือเก่าล่ะพี่น้องเอาเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สี่คู่บนล่างเนาะ เอาลงให้แล้วตามสัญญาพี่น้องแคปเอาบ่ได้เขียนใหม่เอาอันเก่านี่แหละมันเป็นเลขตัวเก่าเอาสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง มีโชคมีหมานลำลำรวยๆสุผู้สุคน ครับ สวัสดีครับ